สวัสดีครับผมคุณครูสมัยดอนสมจิต วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนภูวัดพิทยาคม บรรจุรับราชการที่โรงเรียนภูวัดพิทยาคมเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมอายุราชการ สิบห้า ปี คติพจน์ประจำใจนะครับ สุปฏิปทาวจนะโตเสยโย แบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ข้อคิดในการทำงานนะครับ ขอให้ มุ่งมั่นในการทำงานตั้งใจทำงานในที่ได้รับผิดชอบและก็เสียสละครับ ความประทับใจที่มีต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับที่สำคัญที่สุดผมประทับใจที่ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านเป็นผู้ที่มุ่งมั่นส่งเสริมการศึกษาให้กับบุตรหลานในสังกัดองค์การบริหาร ส่วนจังหวัดขอนแก่นทุกโรงเรียนครับ
จากบ้านมาไกลด้วยแรงกายแรงใจใฝ่ฝัน จากวันนั้นมุ่งตามฝันจากบ้านเรามา จากทุ่งนาเขียวขจีต้นข้าวปลิวสวัยสู่แดนไกลมุ่งหน้าสู่เมืองดอกบัวงาม
จากบ้านมาเพื่อตามหาตามล่าความฝัน ตามความฝันมาเป็นครูอยู่แดนอีสาน ยังคิดถึงเหมือนเดิมไม่เคยจะแปรผันต้องจากบ้านมาเป็นครูอยู่แดนไกล
อาชีพครูใครก็รู้ว่าเหนื่อยเพียงใด แต่เราภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ อบรมสั่งสอนฝึกฝนคนให้เป็นคนดี ด้วยใจดวงนี้ ขอพลีให้ความฝัน